EP นี้ตามมารีวิวที่พักใกล้กรุงเทพ หลังจากที่มีคนในวงการบันเทิง เคยมาพักผ่อนกันที่ยาย่ามาลีรีสอร์ทซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลแสมสาร อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เป็นทริปสั้นๆ สองวันหนึ่งคืน หรือใครจะมาแบบไปเช้าเย็นกลับ ใช้เวลาขับรถเพียง สอง ชั่วโมงจากกรุงเทพมหานครเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นยาย่า แอนทองประสม เจมส์จิรายุ เป้อารักษ์ บีมสรัญยู คุณภูริ และคนที่มีชื่อเสียงอีกหลายคนที่เดินทางมาพักที่ยาย่ามาลีรีสอร์ท ติดตามได้จาก Pai Sightseeing กันต่อเลยค่ะ วันนี้เรามากันสองคน หลังจากเช็คอินแล้วก็ขึ้นไปสำรวจห้องที่จองไว้ เป็นห้องแบบ Type A มีเตียงขนาด หก ฟุต ภายในตกแต่งสไตล์มินิมอลดูขาวสะอาดตา และที่ระเบียงมองเห็นน้ำทะเลสี turquoise สะท้อนกับแสงแดด เห็นสะพานท่าเรือทอดยาว ราวกับว่าอยู่ที่มัลดีฟส์กันเลย แล้วเราได้สำรวจห้องน้ำและอุปกรณ์ทุกอย่างภายในห้อง ขอบอกเลยว่าประทับใจแบบสุดๆ ราคาห้องพักจะมีสาม rate ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่เรามาเข้าพัก ครั้งนี้เราจ่ายค่าที่พักไป หนึ่งพันแปดร้อย บาทรวมอาหารเช้า นอกจากนี้ที่นี่ยังมี Wi-Fi ให้ทุกห้อง เราก็ไม่พลาดที่จะถ่ายรูปเช็คอิน แบบไม่มีสะดุดกันเลยค่ะ และวันนี้เราได้จองแพ็กเกจดำน้ำแบบส่วนตัวในรอบบ่ายสองโมง พอได้เวลาเราก็มารอที่ท่าเรือ ซึ่งเป็นท่าเรือส่วนตัวของทางรีสอร์ท สะดวกมากๆเลย
วันนี้จะพาไปเที่ยวไหนจ้าบริการ
เดี๋ยวพาไปเที่ยวเกาะจวงครับที่เราจะไป
อ่าฮะ อ่าฮะ นี่จะไปกันกี่คน
สองคนครับผมไปสามคนของที่ส่วนตัวเลย
ใช
สองคนส่วน่ตัวเลย
อ่าฮะ
เดี๋ยวพาไปวันนี้พาไปดำน้ำน้ำลึกก่อน เดี๋ยวว่าจะไปน้ำตื้นก่อนครับ
น้ำตื้นก่อน ไปน้ำตื้นก่อน
อ่าไปน้ำตื้นก่อน
ส่วนราคาทริปดำน้ำของที่นี่จะเป็นแบบราคาเหมาลำ หนึ่งถึงหก ท่าน สามพันห้าร้อย บาท มีอุปกรณ์ดำน้ำให้ และมีบริการถ่ายรูปทั้งบนบกและใต้น้ำให้ฟรีอีกด้วย และตอนนี้เรือพร้อมแล้ว เราไปสนุกกันต่อเลยดีกว่า
ไปครับป่ะ เออสวัสดีพี่ๆก่อนครับผมขออ่าสวัสดีนะครับผมแนะนำตัวก่อนนะผมชื่อบาสนะครับผมเป็นกัปตันลำบีบีครับลิงนะครับอันนี้
แฟงครับ
แบงค์ครับ
เป็นตากล้องใต้น้ำครับผม
โอเค
อ่าผมเป็นตากล้องบนบก
โอเค
อ่าอีกคนนึงเป็นทีมงานเราอีกคนนึงครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อเฮงครับเฮง
โอเคค่ะ
อ่า เรียบน้ำกับทีมยาย่ายาย่ามาลีครับผม
โอเค
อ่าทีมงานยาย่ามาลีครับ
เดี๋ยวเราจะคอยดูกันนะคะว่าวันนี้ทีมงานยาย่ามาลีจะเอาพวกเราอยู่หรือเปล่า
อ่า
เราใช้เวลานั่งเรือกัน สิบห้า นาที ไกด์ของเราก็พามาถ่ายรูปบนหัวเรือและท้ายเรือก่อนที่ตัวของเราจะเปียก ขอบอกเลยนะคะว่าพวกเราสองคนได้รูปจากทริปนี้เป็นพันเลย ท่านไหนที่นึกท่าถ่ายรูปไม่ออก ไกด์ของเราก็จะคอยแนะนำท่าทางให้ทุกอย่าง หมดกังวลเรื่องนี้ไปได้เลย ใครจะเปลี่ยนชุดว่ายน้ำกี่ชุดก็จัดเต็มมาได้เลยค่ะ
บรรยากาศบนเรือครับ
ครับผมมาตามผม โอเคเอามือจับเราเลยสองข้างโอเค
นี่ถ่ายรูป
เชิดหน้าขึ้นหน่อย
ต่อจากนั้นเรามาที่เกาะจวง ตรงนี้จะเป็นจุดเดียวที่เราได้เดินเหยียบย่ำทราย แต่ไฮไลท์ของที่นี่จะมีฝูงปลาเสืออาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก เราใช้เวลาอยู่ตรงนี้ประมาณหนึ่งชั่วโมง มีคนเคยสงสัยว่าถ้าเราว่ายน้ำไม่เป็น จะดำน้ำลงไปถ่ายรูปกับปลานีโม่หรือปะการังได้หรือเปล่า ตรงนี้ไกด์ของเราจะสอนการลอยตัวและการดำน้ำเบื้องต้น เพื่อให้ทุกคนมีพื้นฐานเวลาดำน้ำไปจุดลึกๆได้อย่างมั่นใจ แล้วเราก็จะได้ภาพสวยๆกลับไปด้วยนะคะ
อ่ะใส่แว่นครับ ใส่แว่นไว้ อันนี้ก็จะกัดหายใจทางปากไปเรื่อยพี่ อ่ะทีนี้คว่ำหน้าครับ คว่ำหน้า ขาวด้านหลังครับ โอเคอย่างนั้นแหละ อยากว่ายน้ำไหมครับ อยากว่ายน้ำไหมเอาไหมนะ ขอขอแขนมาเรื่อยขอแขนมาเรื่อย ขอมาครับขอมาขอมา ปลาเพียบเลยครับ ขอมาครับขอมา เนี่ย ง่ายๆครับ การว่ายน้ำ คนที่ไม่เป็นก็มาได้นะครับ นะครับ อีกจุดนึงจะพาไปถ่ายกับปลานิโม่แล้ว เราจะพาไปดำน้ำแล้ว อยากดำน้ำไหมครับ อ่ะกั้นหายใจไว้ อ่ะพี่กั้นหายใจไว้นะกั้นหายใจไว้นะ อ่ะหนึ่งสองสามไป อ่ะ โอเค สุดยอด
หลังจากที่เรามีพื้นฐานการลอยตัวในน้ำและการดำน้ำเบื้องต้นแล้ว เราได้ดำน้ำถ่ายรูปกับปลานีโม่ ได้เห็นปะการังที่มีสีสันสวยงาม จุดนี้จะอยู่บริเวณที่มีชื่อว่าโรงโขนโรงหนัง เพราะบรรยากาศใต้ทะเลจะเป็นเหมือนหน้าผาที่มีปะการังและดอกไม้ทะเลอาศัยจำนวนมาก ราวกับภาพประติมากรรมฝาผนังกันเลยนะคะ เวลาที่เหลือเราได้ free dive ทำ bubble ring เล่นกับทรายใต้ทะเล เราใช้เวลาอยู่ตรงนี้ประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็ได้เวลาหันหัวเรือกลับไปที่รีสอร์ท จากนั้นก็รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อมารอชมพระอาทิตย์ตกกันต่อ และตอนนี้ก็นึกถึงอาหารฝีมือคุณย่าแล้ว ส่วนเมนูอาหารของเราในวันนี้ เราได้ออเดอร์อาหารไว้ล่วงหน้า เพราะทางรีสอร์ทจะเตรียมสั่งอาหารทะเลสดๆวันต่อวัน เพื่อคุณภาพความสดในทุกเมนู ขอบอกเลยนะคะว่ารสมือคุณย่ามาลีทำให้เราต้องกลับไปซ้ำอย่างแน่นอนค่ะ
อันนี้คือออเดอร์ก่อนมาหนึ่งวัน
ค่ะต้องออเดอร์ก่อนมาถึงวันนะคะ เพราะครัวปิดหนึ่งทุ่มนะคะ
หลังจากทานอาหารเรียบร้อยแล้ว เราเดินมาสูดอากาศก่อนเข้าที่พัก อากาศที่นี่ยามค่ำคืน ช่างโรแมนติกจริงๆเลยนะคะ
หมดทุกอย่าง เหลือแต่จาน ใช่ เหลือแต่จานค่ะ เก็บรวบให้เรียบร้อยเลย วันหลังจะมาอีกนะคะ
เช้าวันรุ่งขึ้น เราได้เดินไปสูดอากาศที่ท่าเรือกันอีกครั้ง เราสังเกตเห็นว่าที่นี่จะมีการประดับตกแต่งด้วยซากไม้และสิ่งของต่างๆ ที่ลอยมากับน้ำทะเล แล้วนำขึ้นมาดีไซน์ใหม่ ออกแบบเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหม่ได้อย่างสวยงามและลงตัวมากๆ ก่อนกลับเราได้ทานข้าวต้มทะเลร้อนๆ และปาท่องโก๋ราดนมข้น ซึ่งเป็นของโปรดของเราก่อนกลับอีกด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ฝากกดติดตามและกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
อ๋อ ตัวใหญ่ไหม แล้วอยู่ไหนอะกินได้ยัง กินสดๆเลยเหรอ เก่งจังเลยอะ